สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ MC Gaming C นะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ ก็ วันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟ Mineplex กันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่น Super Paintball นะครับ ใน Mineplex นี่แหละ ประมาณ 3-4 เกมนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับ มาแล้วครับ นี่จะมี3คลาสนะครับ ก็ ไรเฟิล แล้วก็มี shotgun นะครับ แล้วก็ machine gun อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเป็น machine gun ทีหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ shotgun นะครับ อีก18วินะครับ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเดียวเลยครับ กลับมาแล้วครับ ก็อีก3วิจะเริ่มแล้วครับ ตอนแรกผมก็เป็น ไรเฟิลนะครับ เป็นคลาสไรเฟิล เพนบอลมันจะให้ปืนมาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มี water bomb นะครับ เวลาโดนยิงก็เหมือนเป็น healing potion นะครับ ช่วย heal ประมาณนั้น คลาสไรเฟิลมันเป็นคลาสแรกเลยนะครับ มันจะให้มาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว ใช่นะครับ ไอ ตัวเซิร์ฟนี้นะครับ ต้องใช้ ID แท้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยว IP ไว้ด้านใต้ลิงก์นะครับ เนี่ย Water Bomb ก็สามารถช่วยเพื่อนได้นะครับ เหลือไม่กี่คนเอง สีฟ้าเหลือ3คนนะครับ โอ้ยดีไม่ได้ เอาสวยแล้ว เจอชัดกัน โอ้โหหนีอย่างเดียวเลยพวกนี้ ช่วยเพื่อน โห สีฟ้ามันมาช่วยกันนี่เอง โอ้ย เฮ้ย เกือบไปแล้ว เสร็จไปหนึ่ง โอ้สอง เกือบไป เนาะสวยเลย ไม่มีน้ำแล้ว โอ้ยจบแพ้พอดี ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกในอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ ขอพักกิน มาครับกำลังจะเริ่มแล้วครับ คราวนี้ผมก็เป็น shotgun นะครับเป็นสาย shotgun ก็ เหมือนตะกี้ครับที่เห็นนะครับที่มันยิงออกมาเยอะๆครับ แล้วก็ได้ water bomb 3อันเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยเกือบไป เสร็จไปหนึ่ง โอ้ยตายเลย เซ็ง เสียดาย เดี๋ยวมาดูนะครับเอ้ยเขาช่วยผมด้วย มาต่อ สีฟ้าเหลือ2คนนะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ของมันนะ อยู่นี่นี่เอง เรียบร้อย ชนะหนึ่งแล้วครับแพ้หนึ่งชนะหนึ่งมาดูกันเกมต่อไปจะเป็นยังไงครับขอพักคลิปแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับที่จริงมันมีอีก คลาสหนึ่งนะครับคือ machine gun แต่ผมเนี่ย gem ไม่พอครับ มันจะเป็นเหมือนไรเฟิลเลยครับแต่มันจะยิงรัวขึ้นนะครับก็ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับมาครับเริ่มแล้วครับ ผมเป็น shotgun เหมือนเดิมนะครับ ถนัดกว่ารู้สึก โอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ โอ้ย ยิงทำไมเนี่ย เดี๋ยวมาช่วยฮิวเพื่อนกันอ่ะ มีคนฮิวละ โอ้ยตาย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยเราหน่อยโอเคขอบคุณ อีกคนนึงมันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ อ้าว อยู่ไหนเนี่ย ก็ชนะไอตันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในรอบที่4เลยครับ มาแล้วครับ เริ่มกันเลย เห็นเหยื่อแล้ว โอ้มีคนเล็งผมด้วย เรียบร้อยนะครับ หนึ่งคนละ นี่อีกคนหนึ่งครับ เป็นไงครับคนที่ยิง อีกหนึ่งอ่ะยิงไม่ได้ ค่อนข้างแหลกนิดนึงครับ เสร็จไปหนึ่ง อีกคนหนึ่ง ช่วยด้วย โอ้ยตายไม่เป็นไรครับมีคนหนึ่งช่วยแล้วนะ เรียบร้อยชนะอีกทีนึงครับ เดี๋ยวไปเจอกันในรอบที่6เลยนะครับเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ มา เดี๋ยวไปเจอกันรอบที่6ครับมาครับจะเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับก็เป็นช็อตกันเหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นรอบสุดท้ายครับมาดูกันครับผมจะชนะหรือไม่ ตอนนี้ชนะยังเยอะกว่าแพ้นะครับ มันเป็นสีอะไรเนี่ย โอ้แดงนะครับ บางทีเสียงอาจจะกระตุกหน่อยนะบางทีแบบ ไมค์ผมไม่ค่อยดีครับ โอ้ยโดนไปทีนึงแล้ว โอ้ยเจ็บ ไม่เห็นนะครับตะกี้นี้ โอ้ แพ้ชัวร์เลย มาลุ้นกันนะครับ คนที่เหลือจะเป็นไงบ้าง มาหาคนนี้ดูนะครับ อ้าว ตายไป อ๋อ ยังครับ ฮิวเลยสิ อ๋อ อาจจะไม่มีแล้วนะ อ๋อ มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว อ้าว ไม่ได้ช่วยนี่นะ ช่วยครับ ก็มีโอกาสชนะ เพิ่มขึ้น 0.2% นะครับ นั่นไงครับ จบ แพ้นะครับ จบแบบไม่สวยงามเลยนะครับ ก็จะชนะ ก็ อย่าลืมกดติดตามและไลค์นะครับ แชร์ด้วยก็ดีนะครับ ก็ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับ ก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าน่าจะเป็น ใน MyPage เหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นกับใครและจะเล่นเกมอะไรนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย